สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Life Channel ช่องดีมีสาระ เรตติ้งยอดฮิตติดลมตด ก่อนอื่นเลยขอความอนุเคราะห์กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องหน่อยนะครับผม บางคลิปเนื้อหาอาจติดเรทไปหน่อย โปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังกันนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีบริษัท COMWORK จำกัด ร้าน COMWORK Shop ขายอะไหล่คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ IT มากมาย สั่งซื้อสินค้า IT ได้ที่ตามลิงก์ใต้คำอธิบาย สายเกมสายกราฟิกไม่ควรพลาด หรือโรงงานบริษัทที่ใช้งานระบบเซิร์ฟเวอร์ 24 ชั่วโมง ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่ง
จบไปแล้วนะครับกับงานทดลองปีกขวาดาวรุ่งชาวแคเมรูนลูกครึ่งฝรั่งเศสนะครับฮิวโก้นะฮะจาก Data Original ที่ได้รับการแก้ไขบั๊กแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวฟรีนะครับ ก็เลือกใช้โรม่าต่อเนื่องไป ยาวๆหลายคลิปเลยนะครับ ผม เอาเจ้าฮิวโก้เนี่ยไปยืนหน้าเป้าหน้าเดี่ยวนะครับคือทดลองดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะหลังจากที่ ไม่ใช่ตำแหน่งที่ นักเตะถนัดนะฮะนักเตะถนัดตำแหน่งปีกขวานะครับ MR หรือ Midfielder Right นะครับ มาดูผลงานของโรม่าก่อนครับโรม่าได้แชมป์ อิตาเลียนเซเรียอานะครับผม ชนะ 24 เสมอ 7 แพ้ 3 นะยิงไป 92 ประตูนะฮะ เสียไป 31 ประตูครับผม ดาวซัลโวสูงสุดเป็นของ วินเซนโซ มอนเตล่านะครับรุ่นพี่ในทีมนะครับและมอนเตล่าก็สวยๆนะครับเจ็บไปหลายเดือนฮะนี่ยัง หายเจ็บกลับมาแล้วเพิ่งหายเจ็บกลับมานะนี่เจ็บไป2เดือนนะฮะ พลาดโอกาสลงเล่นช่วงท้ายฤดูกาลไป2เดือนเลยนะครับผม ส่วนเจ้า ไอ ฮิวโก้นี่ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนนะฮะ นี่ฮะจบอันดับ16ดาวซันโวนะ11ประตูนะในลีกนะครับ ได้แชมป์ เป็นลีกนะฮะชนะบาร์เซโลนาไป 2-0 นะครับ ได้แชมป์อิตาเลียนคัพด้วย การ ชนะโบลิญญา ด้วยสกอร์รวม 3-1 นะครับผม ได้ทุกถ้วยเลยนะครับ มาดูผลงานในทีมนะฮะ เรตติ้งสูงสุดเป็นมอนเตล่า 8.11 นะครับ ตาลิโบเวส 8.02 นะครับตาลิโบเวสผมเซ็นฟรีมาเช่นกันนะฮะ ส่วนเจ้าฮิวโก้นี่ล่วงไปอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะเรตติ้งรวมจบที่ 6.95 นะไม่ถึง 7 ด้วยนะครับ แหม อาจนักเตะฟรีได้มานี่นะ โมฮัมเหม็ดซาเลมเอลอินาซีทดลองไปแล้วนะฮะคลิปก่อนหน้านี้นะฮะทดลองไปแล้วนะส่วนคลิปนี้ไม่ได้ทดลองนะทดลองฮิวโก้แทนนะครับ ส่งสูงสุดเป็นเดวิคิโอ17 นะฮะตอตติ 16 คาฟูและอิมสัน 15 นะฮะกองเดล่ากวาเดโอล่าคนละ 10 ครั้งนะครับแต่สูงสุดเป็นมอนเตล่า 42 ประตูนะ โอ้ให้ยืนหน้าต่ำนะมอนเตล่านะฮะแต่ยิงกระจุกกระจายเลยนะฮะตอตติ 21 นะฮะฮิวโก้จบอันดับ 3 มี 15 นะฮะเดวิคิโอกับอิมสัน 13 เท่ากันนะครับมาดูผลงาน ส่วนตัวของฮิวโก้นะฮิวโก้คือชื่อจริงคือฮิวโก้แชมเบอร์เลนนะฮะ เป็นลูกครึ่ง ฝรั่งเศสแคเมรูนแต่ เริ่มต้นค้าแข้งให้กับเกตาเฟ่นะฮะแต่ใน Data เนี้ยเป็นนักเตะไร้สังกัดนะครับสามารถเซ็นฟรีมาได้เลยนะครับผลงานก็ตามนี้ลงไปถึง 58 เกมนะครับ ไม่มีเจ็บไม่มีแบนมีแบน1เกมนะฮะมีแบน1เกมนะครับช่วงต้นฤดูกาลเลยนะฮะ ไม่ได้รางวัลอะไรเลยครับ <laughs> ลงไป 58 เกมยิงไปถึง 15 ยิงไปเพียง 15 ประตูนะส่งไป 2 นะฮะไม่ man of the match เลยนะครับเรตติ้งก็จบ 6.95 นะฮะจบไม่ถึง 7 ด้วยนะฮะ ผมให้ฝึก เพิ่มตำแหน่งใหม่ด้วยนะครับผมแต่ตำแหน่งไม่ยอมเปลี่ยนนะฮะ ก็น่าจะ ดื้อในการฝึกค่อนข้างยากอาจจะเรียกว่าค่อนข้างยากในการฝึกตำแหน่งใหม่นะแต่ก็ไม่มีอาการ unhappy นะฮะก็ happy ปกติดีนะครับ นี่ยิงไปเพียง 15 ประตูในลีกยิงไป 11 นะฮะในบอลถ้วยยิงไป 2 ในบอลยุโรปยิงไป 2 นะฮะ ก็ส่งไป 2 นะส่งคือ ไม่ส่งให้ใครเลยนะโอ้โห คือต้องบอกว่า สอบตกแล้วก็ล้มเหลวในการ ทดลองกับคลิปนี้เลยนะครับผม ก็ ให้เดาว่าไม่เหมาะที่จะเล่นตำแหน่งหน้าเป้านะครับผมน่าจะเหมาะ เล่นตำแหน่งที่นักเตะถนัดมากกว่าก็คือปีกขวานั่นเองนะครับผม น่าจะถนัดสุดแล้วนะน่าจะเล่นดีกว่านะเล่นดีกว่าหน้าเป้าที่ผมทดลองอยู่นะครับ ก็ลองไปซื้อใช้ดู ผม คิดว่าน่าจะเหมาะกับทีมระดับกลางๆจนถึงต่ำลงไปนะสำหรับ
สวัสดีครับ
ท่านที่เล่น
วันนี้มี
ทีม
คอมประกอบเข้ามาใหม่ 3 ชุดนะครับเหมือนเดิมนะครับ
เล็กๆก็ลองไป
แต่วันนี้จะมา
ซื้อไป ก็ลอง
ไล่เรียงกันนะครับว่าในแต่ละ 1 ชุดเนี่ย
สอยฟรีไป แบกทีมดูนะฮะ อาจจะ
ผม
เป็นนักเตะ
ประกอบ
คนสำคัญของทีมเลยก็ได้นะครับ
ชิ้นส่วนอะไรบ้างนะครับ
ต้องเป็นระดับกลางๆลงไปนะครับผม
นี่นะครับนี่คือกำลังประกอบอยู่นะฮะ
น่าจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ
อันนี้อีก 2 ตัวนะครับยังอยู่ในกล่องนะฮะ
นี่เล่นใน
อันนี้เคสออกมาแล้วนะครับคือตัวนี้นะครับ
ทีมระดับ World Class อย่างโรม่า
หลักๆเลยนะครับ
ให้ยืนหน้าเป้าที่ตำแหน่งที่ไม่ถนัดก็ยิงไปถึง 15 ประตูนะฮะก็
ก็คือ เมนบอร์ดนะฮะเนี่ยตัวเมนบอร์ดนะครับ ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยนะฮะเมนบอร์ด
ถามว่ายิงเยอะไหมก็ยิง เยอะในระดับหนึ่งนะฮะแต่ก็
คือหลักเลยนะฮะ จะรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ
ไม่เหมาะสมที่จะ
จะมี
เล่นหน้าเป้านะ เพราะว่า long shot
กี
20 เลยนะฮะ finishing 17 นะฮะผมเห็น
่ Dual นะนี่ Dual
2 ค่าเนี้ย
CPU นะฮะใส่
ก็เลยอยากจะทดลองให้ยืนหน้าเป้าดูนะ
CPU ได้2 ตัวนะครับ
แต่ก็ ไม่ work ไม่
ก็แล้วแต่ความชอบนะครับว่าจะ
work จริงๆนะ หน้าเป้าไม่ work จริงๆแล้วอย่าหาทำนะ
เลือกเมนบอร์ดที่ใส่แรมได้กี่ตัวนะฮะ
ก็ให้ไปยืนตำแหน่งอื่นดีกว่า เป็นมิดฟิลด์ตรงไหน
ใส่ฮาร์ดดิสก์ใส่ solid state disk ได้กี่อันใส่
ก็ได้ หรือมิดฟิลด์ ทางกลับขวาที่นักเตะถนัดก็ได้นะครับผม
อันนี้ช่องใส่แรมนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว X99 นะครับ ZXDU99 B4 นะครับ
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกด subscribe กันด้วยนะครับ รอบหน้าจะเป็นนักเตะตัวไหน
ใส่
น่าสนใจไหมจะปังหรือแป๊กอย่างยูโก้
แรมได้ 8 ช่องนะฮะนี่นะฮะนี่4นะฮะ
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
นี่ 4นะฮะใส่การ์ดจอได้ 2 นะครับนี่นะฮะ
ขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ
แล้วก็ใส่การ์ดแรมได้อีก2นะครับ ก็คือเผื่อ